แล้วหรือว่านี่
ยัง
ยัง
ยังเล่นโทรศัพท์อยู่
ในผู้ละห้า เจ้าเราได้สี่
เตียงเลยครับ
อัน เฮ็ดปืน โอ้เฮ็ดไวๆอยู่ให้เบิ่งนะนี่ มันเป็นยิ่งบ่ นี่โอ้มันหูวิธีเฮ็ดได้ฮะ สบายดีท่านผู้ชมเนาะ FC ทางภายในและต่างประเทศเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ มาบ้านท่าไผบ้านอีก คือที่แม่น EP นี้เป็นน่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาจะ ได้สิได้กลับนากายแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮา อยู่ท่าไผบ้าน ตอนแรกเฮาสิกลับมานอนกบงแล้วมื้ออื่นเฮาก็สิกลับ นากายแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้เฮากำลัง ย่างเข้าไปเบิ่ง วิถีชีวิตภายใน บ้านกระบงพี่น้องเลย เฮา ภารกิจเฮาก็ มื้อนี้คือสิ มืดมือแล้วก็สิ ได้สำเร็จภารกิจที่อยู่บ้านท่าไปบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮาจะพาท่านผู้ชมและ FC ที่ติดตาม บ่าว kongsai ไปเบิ่งกับบรรยากาศ อยู่ทาง ภายในบ้าน ท่าไผ่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูการเก็บเกี่ยวของ ข้าวไร่ข้าวนาข้าวนาปีพี่น้อง เพราะว่าอยู่ทางพีมันจะ อ้าวจากช้าหน่อยหนึ่ง อยากช้าเรื่องการเก็บเกี่ยวผลปลูก เพราะว่าเพื่อนจะได้ใช้คนเกี่ยว แล้วก็ได้ตีเอาพี่น้องเลยจะบ่มีรถปั้นเข้าปั้นอย่างเนาะ เพราะว่าอยู่เขตห่างไกลซอกหลีก ต้องได้ใช้ แรงงานคนตีเอาพี่น้องเลย ตีเข้าหลังจากตีแล้วพัด บางคนนี่ต้องได้ เป้ หรือว่าหาบมา หาบกลับมาบ้านพี่น้อง เพื่อสิแล้วก็โอ้ยบ่แม่นง่าย ย่างไปก็บ่ไกลๆนึง ไปกลับก็ถือว่าเบิดมือพุดไปฮอดเป้เอาเข้าก็ หลังจากไปเป้เอาเข้าแล้วกลับมาก็ยังพี่น้อง บรรยากาศภายในบ้านเพิ่นก็ อากาศจะ สดชื่นแจ่มใสดีพี่น้องเลย เพราะว่าหลังจาก หมอกเพิกก็เห็น แสงแดดเห็นแสงตะเวนแต่ตอนนี้ก็9 โมงพุ่นนะพี่น้องเอ้ย นี่ 9 โมงจังเห็น แบบท้องฟ้าแจ้งสว่าง แล้วหรอวะ
แล้วกำลัง13
แล้วหรอวะนี่
ยัง
ยัง
ยังเป็นคนครับ
โอ้
มาแต่เช้าเนาะนะเนาะ
มาเช้าแล้วเนาะ
โอ้มันนี้บุกแต่เช้าเนาะ
แหน่
หัวหน้าก็ มาแต่เช้าแล้ว
ผู้ใดหลายๆ ฮะผู้ใดหลายๆก็มู่
โอ้ย
ที่ให้รางวัล
เอ๊ะอันเชี่ยวเลย เลยไปเท ไปเป็นเทเป็นลูกนายลูกพี่บัวละ
ไปใช้นี่ ฮะ
ไปยิงนก
ไปยิงนก ไปทุกมือเลยบ่ ไล่บ่ไปแต่ละมือ บ่ได้ ใช่บ่บอกตัดผมคือบ่ตัด มึงรู้มากระทุน มึง มึง โอ้ ยิงมนุษย์ไก่หาทื่อบ่ ยิงมนุษย์ <laughs> ยังมันตาย ยิงนกก็ยังบ่ทึกสัญญาณใกล้ตาย เอาไหมขนมฮะ เอาไหม ถ่ายรูปนำได้บ่ ฮะได้บ่
เออเนื้อตัวบุแบบดู
ผู้ได้หลายๆกระมูล
มาแซนแอน
ฮะ ผู้ได้หลายๆกระมูล
ก่อน
ผู้นี้บ่ ผู้นี้กับผู้นั้น แต่ผู้ละสี่บ่ผู้ ห้าบ่
เขาสองคนละฮะ
แต่ผู้ละห้า เจ้าเราได้สี่
ตีอยากดูครับ
อันนี้ได้เท่าไหร่นี่
ตี โอ้ยโอ้ยแล้วก็แพ้แม่แย่แล้วก็พี่เยอะ
เตรียมเข้า
ส่วนจะเอาเนี่ยในเมืองตาย
จุดก้อนนี่ได้แต่ผู้ละสามบ่
ยา
พี่เอ้ย โง่
บ่ตอนเฮ็ดอยู่พุ่นน่ะได้ผู้จักอ่ะ
นะ
ผู้ละห้า ชุดนี้คือชาเถอะ
โอ้ค่ะเดี๋ยว เป็นรถเยอะ ยังไม่ทันที่รถเยอะเนาะ
บ่มีรถเงิน ถือไหว
ที่รถเยอะนึกว่ามีดังเนาะมันเลี้ยวกับบ้านก็ขี่รถ
อ๋อจะเกิดที่ไหน
ตามหน้าเพื่อที่จะติด
มึงแม่เฒ่าเพิ่น เกลือไก่ เกลือไก่บ่แม่เฒ่า
โดย
โอ้ซองคือเฮ็ดในนั้นเนาะ ที่แบบนั้นน่ะไก่น้อยเขาได้เนาะ
เออ
โอ้ เพิ่นกำลังเอาไก่ เอาคอก
มันเขาหญ้าแหละ
ไก่หลายเนาะ
เออบ่ไล่ลูกเอ้ย
นี่ ไก่เพิ่นใส่แบบนี้ สร้างเฮ็ดเนาะ
เออ
หมูแล้วก็แม่นเบิดบ่หมูเจ้า
แม่แล้ว
โอ้
สี่โต
แพง ลายไปได้ซ้ำน่ะ
เอ๊ก็บ่ไล่บ่
คันขาย
ไอ้น้องให้มันสิชาเลี้ยง
คันขายเท่าไรซ้ำน่ะ
บ่ทันฮู้ได้ลูกเอ้ยฉะนั้น
ฮอดบ่5-6แสน
ก็กลัวแหละเออ
กว่าเลยเนาะ โอ้ ที่ชีวิต เลี้ยง สัตว์แบบธรรมชาติ หมูเพิ่นดุยๆเกลือยังคือตุยแท้
เอ๊ะเกลือมันต้นนั่นแหละ
เอามันต้นเกลือ
เออ
ปานหมูตอนเนาะหมูแม่กะ
เออ
อยู่ที่มันบ่มีหัวอาหาร
เนาะ
บ่มีบ่อนถึง
เลี้ยงธรรมชาติก็ยังตุ้ยเนาะอยู่พี่เนาะ
นะ
โอ
ธรร้มดามันต้นธรรมดาหำเฮา ที่หมู่นั้นนะ
บ่ได้เฮ็ดบ่เอาอัน ต้มกกกล้วยให้มันน่ะ
บ่ฮู้เวียกเฮ็ด
อยู่เฮาแล้วต้มกกกล้วยเลย
เออ
เอามาซอยซอยซอยแล้วต้มใส่หำ
เออ
ต้มกกกล้วยให้มันกินนะ
แบบนั้นเนาะใส่เกลือเนาะ
แม่นใส่หำใส่เกลือหน่อยหนึง
เออ
กกกล้วยแห้งหลายอยู่พี่
หัวมืด
เออ
เพื่อนเฮามันก็โตม กกกล้วยมันบ่แม่นฝรั่ง
โอ
มัน้เดินเหือนเฮาพุ่น
อืม
มันบ่ฮู้เวียกเฮ็ดอยู่
ต้มมันกกล้วยมันก็กินดีเลย
เออ
กับบอน
อืม
กกบอนต้ม
อืม
ทำหรือบ่จักมีอยู่แถว
เออบ่จะมี
มีกะโล5-6,000ผู้ใด
เออ ทีนี้ได้เงินเขา ได้ไปข้อตามหงชีเขานี่ เขาก็เบื่อแบงให้
อยู่นี่เฮ็ดนาบ่หลายเนาะ
มันบ่มีเนื้อสี
มันยากเนาะได้เฮ็ดตามห้องห้วยซื่อๆเนาะ
ยาก มันบ่มีน้ำมันขาดเรื่องน้ำ
อ๋อ
แม่นบ่จะเฮ็ด
ควายคือมันหลายเนาะสัตว์เลี้ยงหลายอยู่นี่
เออควายขี้หมูฟูนี่ก็มีแล้วมีแต่
ควายในบ้านบักหลายๆนี่
ส่วนหลายคนไทยบ่สนับสนุน
ไปใช้มานี่ ฮะ
อาจจะนำ
ไปแต่อาบน้ำ เช้ายังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เขา
เข้าปอใดป.3โอ้ ปีหน้าก็ได้ยาเลยฮะ เขาบ่ไปเด้จ้ะป.5ฮอดหันบ่ป.5มีบ่นี่บ่มีเนาะ
มี
อยู่กับวงเนาะมีเนาะป.5เนาะ
แม่นป.5 ถูกบ่
โอ
ที่นี่มีป .4บ่หรือป.5ครับ
้ ป.3ฮอดป.3
ฮอดแต่ป.3บ่
สอนแต่ต้นมะฮุ่งนะ ต้นใดก็เนาะ อู้นี่ก็
เดี๋ยว ต้นใดมี4-5ง่าก็เป็นเบิด4-5ง่าหมดแล้ว
วานนี่วานหมกหุ่ง วานมักละกอ ฮะ บ่ มื้ออื่นเฮาก็เมื่อ เอาเมื่อพุ่นสิบ่เอาเมื่อมาจังกิน จากหาบจากหิวเนาะ นี่หมู่เพิ่นเฮ็ดสวนนี่ เฮ็ดสวนผักบ่นี่ โอ้คือบ่ให้อัน ผัวซอยเฮ็ดหัวมันบ่เฮ็ดซอยบ่
บ่
บ่เฮ็ดซอยแล้วว่าสิแล้วเราให้ซื้อกินบ่
บ่ซื้อคือซื้อ
เนาะ
เราซื้อกินน้ำเนี่ย
เอาให้ผัวซื้อกินนำ เป็นหยังคือบ่เฮ็ดรวมเดียวเลยหัวมันจะบ่ได้อ้อมไผอ้อมลาว
เอ้ ไผเฮ็ดมันบ่ได้รวม
โอ้ มันก็เปลืองแหละ คันเฮ็ดรวมเดียวก็เจ้า2 ล้านลาวก็2 ล้านก็จบ เขาเพิ่นมักเฮ็ดไฟเฮ็ดลาวเนาะ คือว่าอะไรอ้อมของไฟของลาว สบาย อันนี้ได้เฮ็ดหยังอันนี้ ฮะ เฮ็ดหยังก็ เฮ็ดปืน โอ้เฮ็ดไวๆอยู่ให้เบิ่งนะนี่ มันเป็นยิ่งบ่ นี่โอ้มันหูวิธีเฮ็ดได้ฮะ เอาอันนั้นมัดบ่ เฮ็ดไวๆเฮ็ดไวๆสิเบิ่งนี่ เสี่ยวเมื่อเฮ็ดให้ลูกชายค่อย โอ้มันสร้างเฮ็ดนะ นี่ เฮ็ดไว้เฮ็ดแล้วไว้อ้ายจะเอาขนมให้ เด้อ เฮ็ดไว้ เบิ่งเอ้ยฟันไก่แท้มือฮะ นี่
คือบ่เฮ็ดง่ายๆเนี่ย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดปืนก่อนเพิ่นเว้าเพิ่นเฮ็ดปืน ปืนยังอันนี้ปืนนี่กล้าบ่ ฮะ
เฮ็ดงานจักคนอยู่นี่
นี่ เพิ่น มัดปิ่นอีกนี่
ลองนี่ว่ะ ใช้งานปลอมเลยเออ
มาให้เฮามัดให้บ่
หัวหน้าคุมงานเลย
บ่ เฮ็ดเองก็เป็นเนาะ
เฮ็ดง่ายๆแม่คอยจะเอาแนวพันพักให้ เออเฮ็ดทำนี้ มีหลายแนวนะ
สิเอาขนมให้เพิ่น เอาเพิ่นเฮ็ดปืนให้เบิ่ง
ยาว
เอานี่จะเอาขนมให้แล้ว เอานี่ ไปครับไปเข้าโรงเรียนอยู่บ่
พูดจะคุยแล้วขอครับ
เข้าป.1บ่
เนี่ย
เข้าป.1
เอา
เรียนได้อยู่บ่ ฮะอ่านได้บ่กอไก่ขอไข่
เป็น
ได้ ได้ โอ้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดปืนนะพี่น้องเอ้ย
งามนะเบิ่งปีกายนี่เป็นเจ้าปูนนี่ ผมค่อยเอามามี
มัดดีไซน์
พร้อมนะพวก การ เป็นเสือ มันมีหลายอย่างที่เจ้าเอ็ดส่วนน้อยๆค่อยเอามาครับ ปลูกอย่างละน้อยมันก็เต็มแล้วจ้ะพี่
<laughs> เด้
ขยายเอาอีกไหม
ยิงบ่รู้บ่นี่ เฮ็ดได้ยิงฮะ ฮะ ยิงบ่ได้ครับ โอ้ เธอนะเราเอาปืนแท้เด้อ นี่เอาขนมให้นี่เด้อไปอาบน้ำเด้อ เด้อ ไปอาบน้ำบัดนี้
ไป จะกลับแล้วเจ็บท้องเลย
มันจะน้องเป็นไง
เอาบ่ขนม
เอา
โอ้
อายุ
เอาเลยเฮ็ดเวียกซอยเด้อ
ได้ยังไงตา
เฮ็ดเวียกซอยแม่เจ้าเด้อ เอานี่
ดูนะไว้เขาออนขนมไง
เอานี่
โอ้ของดี
ให้น้องเจ้าแน่เอาพี่เอาให้น้องเจ้าแน่
มัน
นี่ก็เอาป่ะ
ยายกูนะออนกูนะได้
อยากอาสาเหี่ยงกูจิต
เอานี่ยายผู้นั้นนะเด้อ นี่ให้ลาได้เด้อเอานี่เจ้าเป็นผู้ใหญ่เด้อ
แต่ละมัน
ขอบใจขอบใจ
ไปกลับเหาะวันนี้ โลกมาห้ามน้ำอีกเหรอ ตอนนี้กำลังกลับที่พักพี่น้องเลย จากเขาย่างลงกับ โอ้ยเบิ่งชาวบ้านเพิ่นไถลงอาบน้ำ เต็ม โอ้ทางพุ่นก็กำลังมา โอ้ อาบน้ำเต็มอยู่ท่าเลย สังเกตฟังเสียงนก ตอนเช้าๆกับตอนแรงๆ จะมีนก หลาย ที่ ตอมลอก นิ้วลอกม่วงกำลังหวานพี่น้องเลย มักจะฮ้องแซวแซวฟัง
มีบ่เหืออยู่นี่
มีบ่เหือฮะ
บ่มี
โตดีอยากเอฟทุกอุโต
คือแบบเบอร์ดอกเจ้า
เฮ็ดได้จ้ะ
ให้ เขาดีที่ข้ามของเงือกกูแล้ว
ให้พอดีเปียกเลยแหละ
เออ
<laughs> ไปไปไป
โอ้
กำลังเปียกนะจ๊ะ
หมูซานเจ้ากินต้มไก่น้ำพรีได้ ไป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 ส่งนะ
คันแม่มันลงอาบน้ำ เป็นโยร
คักเนาะตอนแรกๆนี่โอ้อาบน้ำนี่ม่วน โอ้เฮ็ดชวนคันเฮ็ดเลาะแคบน้ำพี่ก็ยังไข่แน่เนาะ
บ่เฮ็ดล็อกแคมน้ำก็ได้มันอันนั้น
มันบ่งามนะ
มันบ่งามมัน ผิดกับอันระเบียบของเพิ่น
โอ
ป่าแคมน้ำเด้
้ แม่นแม่นเนาะ
มันต้องได้ห่าง35 เมตรขึ้นไป
บางเขาจะเฮ็ดเมื่อกี้นี่เลย
เอาอันนี้ด้วยจ้ะ
อันนี้เลยจัง
โตปลูกผักแล้วงามเลย แต่เมื่อกี้
เออเพิ่นเมื่อกี้นี่ค่อยมาเห็นปีกายก็ว่างาม
งาม
คักเลย
โอ้ยบ่อนนั้นแต่โคตรงามมัน
เห็นใจ
ลุบบ่อนกี้นี่แหละ
เอออยู่หั่นแหละงาม
มันก็โคตรงามเลยแหละ
บ่อน ผู้หญิงบางคนครับ เทียมมันโอ้งาม
เออ
โอ้โห
เขามาเห็นทางของปลอมปีกายเนาะ
โอ้ยที่บ่ใช่หยังก็ได้ คุณคุดบ้านแล้ว คุณคุดบ้านแล้วเต็มตัวนี้ก็บักงามหนึ่งพักมือมาเห็นไปกายนะ
ปีกายยังวางกี้นี่นะวางช่วงเดือน
อืม
5 เดือน 6นี่
เดือน
โอ้โหสองจัก ไว้เนาะ โอ้โห มาแล้วเหือมาฮับแล้ววันนี้
ก็บ่ได้เป็นเด้อพากันตกอยู่พุ่นแหละ ว่านี่เรียนมากน้อยๆอะไร อย่างต่อให้
เนี่ยก็ได้อยากเลย พี่อะไร เนี่ยเลย
พาไปโชคไหน เคยพ่อแล้วตกแกงผู้เทศเลยไหน เนาะ
ยังไม่สิลงไปนอนเพื่อน
โอ้ยเขาบ่มาครับ แล้วก็ไปแล้วบ่
ไป
ง่ายอย่างเนาะ เป็น แล้ว
ไปก่อน
โอ้ได้นั่งเลย
มาพุ่งมาเลย
พุ่งได้ ไปบัดนี้ โอ้ เที่ยวที่นี่สามมือเขาเที่ยวโดนเชอะจักสิเป็นอะไรเนาะ งานลอยๆแหละ งานมือลอยๆก็มีแล้วเขาเที่ยวโดนนี่
โอ้ไปเล่นผู้สาวอยู่ตะบงนี่ บ่แรงเลย
เนาะ
เออ
เป็นช่องม่วงลอยก็มีได้อนะ
ไปเที่ยวเลย
บ่
เออบ่มีหัว
โอ้
บ่
เออ
โอ้เหือมาแล้วบัดนี้
เอาดีครับ
ตอนค่ำๆก็นี้จักน้อยแห้งหลายแล้วคนอาบน้ำนี่เลย เมื่อคืนนี่มานี่ 7-8 โมงมาลูดน้ำมัน
เจ้าอ่ะ
แห้งคนยังแห้งหลายอยู่ ยอดนี้ได้เพื่อนจ้ะ โอ้น้ำมันมืด
ก็เดี๋ยวจิจอดยังแล้วพายเอาจะได้
มาไปนะ จนตรงแรงอ่ะ
มันระเบิด
โอ้ถ้าคุณก็มาอีกวันนี้
แดกเว้ยนั่งกูปะอันหนึ่ง
เอาเฮ็ด โอ้ซ้ำนี้ลูก ไปนอนมาเพื่องพอดี ไปพอแล้ว ขอบใจเด้อ ไปกินข้าวแรกน้ำเบียร์จากเมื่อ ไปบ่ ไปบ่ เอาแท้ไหน งาน โอ้เสียงจัก ไปน้องข้ามาฮอดฟังแล้ว โอ้หลายๆแท้ สรุปแล้วว่า
ฮะสรุปแล้วยังกำลังจ่ายเงินนี่
ข้ายังกิน
ใกล้ค่าไปสั่งบ่เห็นไปจังเลย
อ้าว
เรา
ก็บอกอ้อผู้ละกะตา
ผู้เล่นหน่วยปัญญา
นี่ลอยข้ามน้ำมา
สองข้าวเจ้าปันเดียว
มาแล้วเนาะ
มาแล้ว ก่อนจากมาไปเราคิดว่าอยู่ทางพี่ต้มไก่
บ้านเชิญเอาเงินสถานที่
ผักบะต้ม
โอ้คาน
โอ้พอบ่ได้ต้มซะเนาะ ลุบแหละ
อันนี้เป็นเงินอุดหนุนสถานที่คือเนี่ยเอามาเฮ็ดจักสารอยู่เฮือนเจ้าเลยเฮาไล่เป็นมื้อ150,000ให้สามมื้อถึงอยู่450,000
อันนี้บ่ของเจ้า โอ้คักแท้
นี่จะงามเลยเนาะ
สามมือวะ
สามมือ
งามเลย
ได้หา
ไทยไว้บ่ไทย
นี่ก็งามหมดใช่ และอันเดียวนี่นะ
อันนี้
และอันเดียวนี่
บ่ได้6 อันนะ
ว่า
เอามืออะไรเนี่ย
อย่าป้าไว้นอกเลยตอนแรกที่เลาะลักเลย เลาะลักละมื้อละเมื่อ เนาะ
แม่นละ
แต่ว่าบ่เห็นแท้เพิ่นเอาอีกแล้วเนาะ